สวัสดีจ้ะเพื่อนๆสวัสดี วันนี้ป้าอ้อยก็มาพบเพื่อนๆเหมือนเดิมแต่วันนี้ไม่ได้เตรียมอะไรมาทำเลย <laughs> วันนี้ป้าอ้อย ป้าอ้อยไม่ค่อยสบาย รู้สึกมันร้อนจัดเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวเลยก็ไม่ได้ทำอะไรแต่จะมาค่ายบอนซี่ให้เพื่อนๆป้าอ้อยก็ส่งข้องทุกวันพอดีก็ <clears throat> เราข้อคุยนิดนึงนะจ๊ะเพื่อนๆจ้า แต่พี่ป้านาอาที่เคยเอฟบอนซี่ป้าอ้อยก็เข้าใจป้าอ้อยทุกคนแล้วเนาะเพราะว่าป้าอ้อยอะแพ็คคนเดียวทำคนเดียวอาจจะช้าแต่ก็ไม่เกินสามวันก็จะอยู่ประมาณสามถึงสี่วันนี่แหละจ้ะ <laughs> จะแบ่งสุดท้าช้าสุดคือเล้งสุดฝีมือจ้ะ ตื่นก็ตื่นประมาณตีสี่ครึ่งตีห้าแล้วป้าอ้อยก็ต้องรีบแพ็ค ให้ทันก่อนสามถึงสี่โมงเช้าเพราะมาย้ายมาอยู่นี้ไปรษณีย์เขาจะมาไวนะจ๊ะป้าอ้อยก็ต้องกราบขอโทษนะถ้าช้า บอกไว้ก่อนก็ไม่ได้มีใครว่าแล้วก็ไม่ได้มีใครทวงหรอกจ้ะพอดี <laughs> เข้าไปห้ามใน ในเฟซเออให้เขามีเขามีดราม่ากันเรื่องแบบนี้จ้ะว่าส่งช้าโอนเงินแล้วไม่ส่งของแม่นะส่งส่งทุกคนได้ <laughs> ช้า อาจจะช้าวันหรือสองวันแค่นั้นจริงๆป้าอ้อยทำตามคิวตามคิวทุกคนเลยจ้ะไม่ใช่ตามคิวจองนะจ๊ะตามคิวโอนเงินบางคนจองไว้ก่อนแต่อย่างไม่โอนเงินก็ไม่ให้จ้ะต้องให้สิทธิ์คนที่โอนก่อนป้าอ้อยก็จะรันชื่อขึ้นมาไม่มีการโกงกันไม่มีการไอ้นี้ไม่มีการลัดคิวจ้ะเนาะเข้าใจนะจ๊ะป้าอ้อยทำตามคิวแล้วก็กราบขอโทษจริงๆนะจ๊ะขอโทษถ้าเกิดช้าเกินไปแต่ไม่ช้าหรอกไม่ไม่ได้มีใครว่าแต่ขอโทษร้อนตัวไปก่อนจ้ะเพราะว่าทำคนเดียวไม่ได้ให้ใครช่วยทำหรอกเพราะว่าพอตื่นเช้ามาลูกก็ทำกับข้าวใหญ่เขาทำกับข้าวให้กินอยู่แล้วเขาอะไรอย่างเงี้ยอ้อยก็มีหน้าที่แพ็คแพ็คอย่างเดียวแพ็คไม่ทันกลัวกลัวถ้าเกิดเขาช่วยแพ็คกลัวมันไม่ดีไงจ๊ะเดี๋ยวมันมันเสียหายเนาะป้าอ้อยก็อยากจะจะทำด้วยตัวเองอะจ๊ะขอโทษจริงๆนะจ๊ะ มาเดี๋ยววันนี้ป้าอ้อยก็ขออนุญาตค่ายบอนซี่เลยเนาะ วันนี้ มาเริ่มจากต้นที่หนึ่งเลยจ้ะต้นที่หนึ่งนี้คืออุซ่ามณีนะจ๊ะนี่แทงรอดไหมต้นนี้จะใหญ่กว่าต้นเมื่อวานเมื่อวานหรือวันซืนที่ป้าอ้อยค่ายใหญ่กว่านะจ๊ะต้นนี้ใหญ่กว่าใหญ่กว่าครึ่งหนึ่งเลยต้นนี้วันนั้นค่ายไปสองร้อยห้าสิบต้นนี้ป้าอ้อยค่ายที่สามร้อยห้าสิบพอได้มาที่ราคาแตกต่างกันนะจ๊ะเพื่อนๆเพราะอันนี้มันกัดทุกใบแล้วรอดไหมอยู่นี่นะจ๊ะนี่เห็นรอดไหมปะนี่นะจ๊ะสามร้อยห้าสิบบาทจ้ะอุซ่ามณีสวยๆใบมันเกินก้องมันยาวจริงๆจ้ะนี่มันยาวมันยาวจริงๆนี่เห็นปะจ๊ะ สามร้อยห้าสิบบาทจ้า ต่อไปต้นที่กระถางที่ซ่องกระถางที่ซ่องนี้ก็คือนพเก้ามีซ่องต้นในหนึ่งกระถางจ้ะ นพเก้ามีซ่องต้นในหนึ่งกระถางอันนี้ป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทจ้ะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเนาะนี่อยู่กระถางหกนิ้วอุ้ยมือข้อมือก็ยก <laughs> รูดไอ้นั่นแหละ <laughs> ม้วนไงม้วนหลังอะก็ทำมาซ่องปีก็สามปีเพื่อนนึกดูสิม้วนทุกวันโอ้โหข้อมือนี่ยอกเยอะเลยเนี่ยซึ่งได้บอกมันค่อยสบาย เป็นไข้ด้วยแหละ เลยไม่ทำอะไรเรากินยาแล้ว แต่เด็กก็ไปเย็บผ้าต่อไม่ได้หยุดหรอกจ้ะเพียงแค่ว่าไม่ได้ทำอะไรเพื่อนๆไม่ได้เตรียมของต้นนี้ลามาซูนจะลามาซูนเลยอีกต้นเดียวนะจ๊ะนี่ลามาซูนต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทจ้ะเนี่ยต้นเท่ากับต้นเมื่อวานหรือวันซืนเนาะเพราะว่ามีคนเอฟแล้วนะจ๊ะอันนี้ต้นใหม่นี่หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยแปดสิบบาทจ้ะลามาซูนเป็นบอนเก้า อันนี้มณีล้อมเพชรใส่แม่พันธุ์นี่อุ้ย ข้อมือมันยอกอันนี้มณีล้อมเพชรจะใส่แม่พันธุ์สวยนะจ๊ะเนี่ยเห็นปะ ด่างป้ายนะจ๊ะป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทจะใส่แม่พันธุ์นะเพื่อนๆใส่แม่พันธุ์จริงๆเนี่ยต้นแข็งแรงใบสวยร้อยเจ็ดสิบบาทมณีล้อมเพชร ต่อไปต้นนี้ชื่ออะไรนะเดี๋ยวก่อน ฟอร์มกอ โอ้อันนี้เบญจรงค์น้ำทองไม่ใช่ต้นวันนั้นนะจ๊ะต้นวันนั้นมันจะเล็กกว่านี้อันนี้ต้นวันนี้ มีลูกเนี่ยมีลูกเต็มคอเลยเห็นป่ะเพื่อนๆแล้วลูกด่างทุกต้นเลยนี่ให้ดูลูกด่างเนี่ย ไอ้โคกมันอาจจะนอนใบมันก็เลยตกนะไม่ใช่ใบเบี้ยนะจ๊ะลูกนี่เบญจรงค์น้ำทองนะจ๊ะนี่ ด่างนะจ๊ะด่างนี่ อันนี้มีหูใต้ใบอันนี้จะต้นใหญ่กว่าวันนั้นนะจ๊ะอันนี้มันเป็นกอจ้ะกอธรรมชาติเลยอันนี้ป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยห้าสิบบาทจ้ะเบญจรงค์น้ำทองดูที่สูงนะนี่ให้เทียบ สูงประมาณหกสิบเซนเพื่อนๆซ่องไม้บรรทัด ห้าสิบถึงหกสิบเซนจะเบญจรงค์น้ำทองซ่องร้อยห้าสิบบาทฟอร์มกอจะลูกด่างทุกอันเลยนะเนี่ยลูกสามต้นสี่ต้นนี้ อยู่ในคอไม่ใช่ใบเบี้ยนะจ๊ะคือลูกจ้ะ ต่อไปพระนครต้นสุดท้ายละพระนคร พระนครหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะพระนครไม่ใช่ต้นเมื่อวานนะคนละต้นกันนะจ๊ะคนละต้นแต่เท่ากันและใส่เท่ากันเข้าผ้าพร้อมกันอ้อยก็เลยเอามาแล้วสวยเหมือนกันเฮ้ยป่ะจ๊ะนี่แดงพระนครหนึ่งร้อยห้าสิบบาท อันนี้ต้นสุดท้ายแหละหมด ต้นนี้ ต้นนี้เขาบอกว่าชื่อไก่ชมพูรัดเพื่อนๆ แต่มันเป็นชมพูรัดน้าข้าวเนี่ยน้าข้าวๆแบบเนี้ยแต่ใบเนี้ยหักนะเพราะมันแก่ มันแก่หรือมันหักมาจากเนี่ยใบเนี่ยใบข้าวเนี่ยมันหัก มันหักที่คอเนี่ยบอกไว้ก่อนนะเพื่อนๆเนี่ยใบข้าวเนี่ยมันหักบอกไว้ก่อนนะจ๊ะเนี่ย หรือมันแก้ก็รู้มันน่าจะแก้นะมันเรื่องดึงเลยดีกว่า ปึ๊บเขาบอกว่าไก่อันนี้อะไรนะไก่ชมพูรัด น้า น้าข้าวป้าอ้อยก็ไม่รู้มันข้าวหรือไม่ข้าวแต่ใบเนี่ยให้ดูแบบเนี้ยมันข้าวมันเรื่องเพื่อนๆมันแก้เนี่ยนะมันเป็นแบบเนี้ยเลยใบแก้เพื่อนๆเนี่ยเอามาให้ดูแล้วเนี่ย เนี่ยปะจะน้าเขาเป็นแบบเนี้ยแบบเนี้ยเออเนี่ยนะได้มาในนามนี้เด้อป้าอ้อยไม่รู้จักนะเพราะไอ้ชมพูรัดที่ป้าอ้อยมีนะมันชมพูชมพูนะจ๊ะ อันนี้มันด่างมันใกล้ทองมันนี่ด่างหรือเปล่าเนี่ยแต่ได้มาในนามนี้แม่ขาเขาก็ <laughs> มัวเมีย ไม่รู้อะแต่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเพื่อนๆเอาที่รับได้มันใกล้ทองมันนี่ด่างปะ นี่เพื่อนๆคิดว่าป้าอ้อยไหมเขาบอกใกล้ชมพูรัด น้าข้าวมันด่างป้าอ้อยก็งงแต่ก็เอามา นี่นะจ๊ะต้นนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทใส่แม่พันธุ์เพื่อนๆแม่พันธุ์นะนี่มีรากนะนี่มีราก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทอุ้ย ข้อมือยกอะ อันนี้ไก่เศรษฐี ฉันน่ะสิฉันน่ะสิดูก่อน ใช่จริงด้วยไก่เศรษฐี เดี๋ยวดึงใบเหี่ยวออกก่อน โอ้ยดึงเลยเพื่อนๆเดี๋ยวพอค้นส่งไปห้ามเพื่อนนี่มันจะขายน้ำไก่เศรษฐีสู้มากสู้เกินกองนี่ไก่เศรษฐีอย่างนี้นะใครอยากเป็นเศรษฐีชนะสิชนะสิใส่แม่พันธุ์นะจ๊ะใส่แม่พันธุ์ต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท ไก่เศรษฐีเดี๋ยว เขียนราคาก่อนต้นนี้ไม่ได้เขียนใส่ลืม ไก่เศรษฐีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นี่ใครจะรับก็ เออแพ็กสงสัยต้องต่อหลังอีกแล้วจ้ะนี่ไก่เศรษฐีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทจ้ะไก่เศรษฐีมีสามใบเพื่อนๆมีห้าใบแล้วป้าอ้อยดึงใบเหี่ยวออกแล้วก็ใบซ่องออกซ่องใบ ช่างมันเถอะเดี๋ยวมันก็เกิดใหม่นี่นะจ๊ะ ไก่เศรษฐี ต่อไป อันนี้ลูกอึ่ง ลูกอึ่งใส่แม่พันธุ์มีลูกแล้วด้วยเพื่อนๆถ้าไม่คิดมากเนี่ยซี่เนี่ยเพื่อนจะไปห้าที่ไหนบอนซี่นี่ไม่มีหรอกนะ เนี่ย จะไปมองว่ามันแค่เคี่ยวข้าวอ้าวใครๆมันก็มีแต่ซี่ชมพูซี่ไหลนี่ซี่เคี่ยวข้าวป้าอ้อยไข่ทูกด้วยใส่แม่พันธุ์มีลูกแล้วหนึ่งต้นหนึ่งร้อยสามสิบบาทจ้ะ หนึ่งร้อยสามสิบบาทลูกอึ่งนี่ลูกอึ่งใบข้าว อุ้ย เดี๋ยวถ้าค่ายไม่ได้ป้าอ้อยจะเอามารวมหมดนะสามต้นเมื่อวานมีมาค่ายต้นหนึ่งไม่มีใครเอานะอันนั้นจุดหนึ่งอันนี้ก็ลูกอึ่ง นี่โคลาซี่ใส่แม่พันธุ์เหมือนกันนี่ได้เป็นซี่นี่ซี่ปูนแห้ง นี่อันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทใส่แม่พันธุ์นี่ต้นเดียวนะจ๊ะแต่ใบมันดกก็บอกแล้วว่ามันเป็นบอนใบดก เลี้ยงเอาความสวยนะเพื่อนเราไปตั้งที่สร้างต้นรวมกันนู้นต้นหนึ่งนี้ต้นหนึ่งนี้เห็นปะจ๊ะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทลูกอึ่ง ต่อไป ต้นนี้คืออาซ่งไข่ อาซ่งไข่จ้ะต้นนี้ก็เป็นไซแม่พันธุ์เหมือนกันนะจ๊ะเพื่อนๆจ้ามีหู้ใต้ใบแล้วนะมีหู้ใต้ใบแล้วนี่แต่ว่ามันเพียงแค่ว่าอยู่กระถางเล็กเท่านั้นเองอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนี่อาซ่งไข่สวยๆด่างๆไปปลายเปิดแบบนี้นะจ๊ะป้าอ้อยข้อดึงใบนี้ทิ้งได้ไหมดึงไปเถอะเพื่อน ให้มันไปแตกไหม ดึงให้หมด ออกใบไหมมันจะได้สวยอ่าแล้วจ๊ะกระถาง หกนิ้วห้านิ้วหกนิ้วหมดแล้วเนาะต่อไปป้าอ้อยจะค่ายกระถางใหญ่นะเพื่อนๆปึ๊บป้าอ้อยจะให้เพื่อนๆดูอันนี้คือกระถางใหญ่ อันนี้คือกระถางใหญ่ใส่แม่พันธุ์ป้าอ้อยไม่เคยทำอะไรเลยป้าอ้อยเลี้ยงมาตั้งแต่ที่เอามาค่ายเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆเอฟมั้งก็มีแล้วมันก็เลื่อเลื่อป้าอ้อยก็เอามาปลูก เนี่ยเอามาปลูกตั้งแต่ที่ใบ ใบยังไม่กัดซี่เนี่ยถึงถึงใบเป็นแบบเนี้ยเพื่อนๆไม่มีใครซื้อนะ เนี่ย ไม่มีใครซื้อเลยป้าอ้อยก็เลี้ยง เนี่ยมีแต่เพื่อนๆซื้อที่ใบด่างไปแล้วป้าอ้อยก็เลี้ยงมานี่นี่คือใบใหม่ที่ออกมา เลี้ยงมาสักซ่องเดือนแหละแล้วนี่ใบไม้ออกมานี่ใบไม้ออกมาเห็นป่ะจ๊ะเนี่ยแรกๆไม่มีใครซื้อแบบนั้นเพื่อนๆจะซื้อแต่ใบด่างทั้งหมดป้าอ้อยไม่ว่าป้าอ้อยก็มาเลี้ยง ต้นนี้มีนามว่ายักษ์ปักลั่น เป็นไซแม่พันธุ์ มีซ่องต้นนี่ใส่แม่พันธุ์ให้ดูโคนเห็นป่ะจ๊ะใส่แม่พันธุ์ป้าอ้อยไม่เคยทำอะไรเลยนี่ใบไม้ให้ดูให้ดูชัดๆนี่เห็นป่ะจ๊ะนี่ใส่แม่พันธุ์ ออกใบไม้มาแล้วยักษ์ปักลั่นกระถางนี้กระถางสิบน่าจะเป็นสิบห้านิ้วอ่ะ มันใหญ่อะจ๊ะมันใหญ่กว่าแปดนิ้วเยอะป้าอ้อยว่าน่าจะเป็นสิบห้านิ้วกระถางนี้ ป้าอ้อยข้อที่ห้าร้อยห้าสิบบาทรวมส่งมีซ่องต้นในหนึ่งกระถาง ห้าร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะจ๊ะกระถางนี้ เพราะว่ามันกระถางใหญ่เพื่อนๆมันกระถางใหญ่เลยสิบหรือสิบห้านิ้วเพื่อนๆเอาไปก็คือตั้งซ้วยได้เลยจ้ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะจ๊ะ รวมส่งยักษ์ปักลั่น ค่ายไม่มีใครซื้อเนี่ยป้าอ้อยมาเลี้ยงก็บอกแล้ว แล้วเลี้ยงเพื่อนๆไม่ได้แช่น้ำเลยนะเนี่ยเลี้ยงกระเทอะกระเทินเนี่ยวางตั้งๆนี่แหละกะว่าทำแม่พันธุ์ มันไม่มีอะไรค่ายเอามาค่ายอยากได้ตังค์ เขียนก่อนยักษ์ปักลั่น ห้าร้อยห้าสิบรวมส่ง เพื่อนๆซ่องต้นแม้บอกได้เลยว่าซ่องต้นแม้เพื่อนๆแต่เพื่อนๆเอาไปไม่ต้องไปทำอะไรหรอกตั้งให้มันยุบเข้ามาไปเองแต่นี่ป้าอ้อยก็เลี้ยงเลี้ยงนี้เลยนะเนี่ยกลางแดดเนี่ยตั้งอยู่บนพื้นดินแบบนี้เลยไม่ได้แช่น้ำเลยเนี่ยดินแห้งแกลกไม่ใช่ดินแห้งแกกนะดินก็แห้งอย่างเงี้ยเพื่อนๆเนี่ยแต่โคนเนี่ยใหญ่อยู่แหละแต่หัวไม่รู้ก็น่าจะใหญ่อะ เพราะว่ากัดซี่ขนาดนี้แล้วเพื่อนๆหัวก็โอ้โหแก้แรดเนี่ยเราออกมาเนี่ยก็ป้าอ้อยบอกแล้วมันสวยยักษ์ปักลั่นอ่ะมันสวยกว่ากุเปหลันกว่ายมยักษ์อีกไม่มีใครซื้อเพื่อนๆเนี่ยป้าอ้อยเอามาแบบเนี้ย เนี่ย เนี่ยซื้อแต่ที่ป้ายไป <laughs> ได้ป้ายไม่ใครซื้อเนี่ยเลี้ยงออกมาเนี่ยออกใบไม้เลี้ยงให้เพื่อนๆเห็นเลยเห็นปะจ๊ะนี่กำลังแทงรอดไม้นะจ๊ะและอันนี้คือใบไม้ ต้นนี้อันนี้คือรอดไม้ของเขาเนี่ยรอดไม้ในสูงก็ใบเก้านะเพื่อนๆเห็นปะนี่ก็คือรอดไม้ของเขาแล้วนี่รอดไม้ต้นนี้กำลังขึ้นนี่นะจ๊ะ นี่เห็นปะจ๊ะมีซ่องต้นนะมีซ่องต้นห้าร้อยห้าสิบรวมส่งอันนี้คือยักษ์ปักลั่นเพื่อนๆยักษ์ปักลั่นเป็นบอนซ้วยบอนเก้าบอนน้าสะส้มใครที่ยังไม่มีสามารถเอฟป้าอ้อยได้เลยกระทั่งนี้เอาไปตั้งซ้วยได้เลยนะจ๊ะนี่ อึ๊บ ต่อไป อันนี้ก็คือกระถางเล็กกว่าเมื่อกี้อ่ะน่าจะเป็นสิบสองนิ้วหรือสิบสามนิ้ว ป้าอ้อยก็หลับมาเดี๋ยวดูก่อนป้าอ้อยไม่รู้ว่ามันเป็นกอธรรมชาติหรือว่าแต่โคนมันอยู่ชิดกันเลยนะแล้วเนี่ยเมื่อมันพึ่งโพ่นะจ๊ะเพื่อนๆเมื่อมันพุ่งโพ่นะอันนี้มีนามว่าลักเอ่ยโอ้โหข้อมือก็ไม่ดีเนี่ย ลักเอ่ยกระทั่งนี่ให้เพื่อนๆเนี่ยเนี่ยลักเอ่ยนะจ๊ะเนี่ย นี่เลย เยอะ มันอยู่ในเนี้ยมันเป็นกลุ่มหนึ่งสองสามสี่ห้ามีประมาณหก หกมีห้าถึงเจ็ดต้นอะป้าอ้อยก็นับไม่ถ้วนเนี่ยแต่จะอยู่รูปร่างอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยป้าอ้อยว่าน่าจะเป็นแม่มันใบเนี่ยเพื่อนและอันเนี้ยเป็นลูกมันเพิ่งเกิดเนี่ย กระทั่งนี้ถ้าเกิดใครจะรับป้าอ้อยข้อเขียนราคาไปอย่างข้อที่สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบรวมส่งเพราะมันกระทั่งใหญ่จ้ะเพื่อนแล้วมีไล่ต้นลักเอ่ย สี่ร้อยห้าสิบรวมส่งเนาะกระทั่งเล็กกว่าปักลั่นแต่มันใหญ่กว่าแปดนิ้วไม่รู้กี่นิ้วอะเพราะว่าป้าอ้อยรู้แค่แปดนิ้ว <laughs> น่าจะสิบสองว่ะเพื่อนๆไม่สิบนิ้วอันนี้น่าจะเป็นสิบ ข้องป้าอ้อยอนุน่าจะเป็นสิบสองนิ้วหรือสิบห้าไม่รู้นั่นแหละแต่ใหญ่กว่าแปดเพื่อนๆน้ำหนักเยอะสี่ร้อยห้าสิบนะจ๊ะรวมส่งเนาะลักเอ่ย สี่ร้อยห้าสิบรวมส่ง เมื่อนบอนพึ่งโพนะจ๊ะเนี่ยลักเอ่ยเนี่ย เมื่อเขาหยุบแล้วเข้าพึ่งโพหรือว่ายังไงแต่เนี้ยป้าอ้อยว่าน่าจะเป็นใบเมเข้า เพราะมันใหญ่เข้านอกนั้นเป็นหัวปลาซิวปลาซ้อยหมดเลยให้ดูชัดๆอีกทีนี่นะจ๊ะลักเอ่ยให้มันใบแม้มันจะนักลงไปข้างล่างนี่แหละ นี่นะจ๊ะสี่ สี่ร้อยห้าสิบรวมส่ง ต่อไป อันนี้ก็เป็นบอนเก้าอีกหนึ่งต้น เดี๋ยวป้าอ้อยข้อดึงก่อน เนี่ยซื้อบอนบ้านที่เข้าประกวดบอนซี่ก็จะเป็นอย่างนี้แหละป้าอ้อยข้อดึงใบออกให้มัน ดึงไปเถอะเพื่อนๆเข้าคำหมายมาให้ดูเดี๋ยวพอเวลานั้นนี่นี่คือรอดไหมเขานะจ๊ะนี่รอดไหม แต่ป้าอ้อยจะให้ดูทรงใบก่อนอันนี้มีนามว่าสุคีปจัดทับเพื่อนๆสุคีปจัดทับเนี่ย รูปทรงเขาจะเป็นแบบนี้เลยสุคีปจัดทับเพื่อนๆสุคีปจัดทับต้นนี้ก่อนนี้ป้าอ้อยข้อที่สามร้อยบาทรวมส่งอันนี้กระทั่งแปดนิ้วจ้ะ สุคีปจัดทับเห็นป่ะจ๊ะมันตั้งกระรวยล้นฝาเลยจ้ะใบเขาจะห่อขึ้นนะสุคีปจัดทับเห็นป่ะเพื่อนๆใบเขาจะโค้งกลมขึ้นแบบนี้นะจ๊ะแล้วก็จะออกสีแดงกระดูกเขาก็จะออกเป็นสี ข้าวๆเคี้ยวๆแต่ถ้าเกิดรวยล้นฝาทรงใบเล่มยาวแล้วใบหน้ากระดูกข้าวชัดเจนแต่อันนี้กระดูกเคี้ยวเส้นเขาจะเป็นซี่เคี้ยวๆข้าวๆของเพื่อน ใบจะบางกว่ารวยล้นฝาแต่มันห้ายากกว่า ใช่ สุคีปจัดทับบอนโตนี้จะไม่ค่อยมีเลยจะไม่ค่อยเจอเพื่อนนี้เลยสามร้อยบาท รวมส่งนะจ๊ะอันนี้คือกระทั่งรวมส่งเนาะ แล้วก็ต้นนี้ค่ายไปแล้วต้นหนึ่งว่าจะไว้ทำพันธุ์ <laughs> ค่ายก่อน พอได้มาซ่องต้นมันเป็นบอนซ้วยไงจ๊ะวันเศร้าเพื่อนๆมันซ้วยจริงๆเลยโอ้โหดูใบใบหน้าทำข้าวห่อใบบัวเนี่ย มีซ้ำใบเพื่อนๆวันเศร้ายังเป็นบอนแลบอนไอ้นี้อยู่นะจ๊ะอ้อยข้อที่ สามร้อยบาทรวมส่งเพื่อนๆวันเศร้านี่ ราคาเดิม ราคาเดิมเอ๊ะสามร้อยส่งมาจะดูกันข้อโทษ ค่ายยังไม่ได้ส่งค่ะ สามร้อยเออไม่ผิดหรอกสามร้อยเพราะมันเป็นสายแม่พันธุ์แหละสามร้อยบาทจะรวมส่งมีใบละร้อยเพื่อนๆมันเป็นบอนวันเศร้าบอนที่เข้าไอ้นี้อยู่นะจ๊ะสามร้อยบาทจ้าเพื่อนๆนี่ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ทักหาป้าอ้อยได้เลย วันเสาร์เป็นบอนสวยบอนแลยังเป็นบอนแลบอนไอ้นี้อยู่บอนทำยากเลยจ้ะทรงใบแบบนี้เพื่อนๆมันทำยากอึ๊บ เอาละ เดี๋ยวป้าอ้อยข้อยก อึ๊บ ขึ้นไว้บนนี้ก่อนนี่ ชึบชึบนี่เพื่อนๆก็จะได้เห็น นี่ เอาละจ้ะวันนี้ป้าอ้อยก็มีเรื่องราวดีๆเนาะของการ ค่ายบอนซี่แล้วก็ป้าอ้อยก็จะค่ายบอนซี่บอนโบราณเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากได้บอนซี่ป้าอ้อยก็สามารถโทรหาป้าอ้อย หรือ add ไลน์ที่เบอร์โทรที่อยู่หน้าปก YouTube หรือเบอร์โทรศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม สองป้าอ้อยจะมีอยู่เบอร์เดียวเท่านั้นนะจ๊ะ วันนี้ป้าอ้อยขอฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามา ช่วยฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยนะจ๊ะ ขอบคุณเพื่อนเก่า ขอบคุณกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกคนเนาะที่ให้การสนับสนุนป้าอ้อยเป็นต้นมาตลอดเลยมาเลยนะจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยขอให้เพื่อนๆทุกคนจงโชคดีมีความสุขนะจ๊ะ วันนี้ป้าอ้อยต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้สวัสดีจ้า